งาวันนี้ไอรีนจะเล่นลูกโป่งอะไรคะ ลูกโป่งน้ำ เอาขว้าง ขว้างเร็ว เออ นั่นแหละ โอ้โห สองลูกเลยเหรอ สองลูกเลย โอ้โห โอ้โห ลูกนั้นสีอะไรคะ
ม่วง
สีม่วง สีน้ำเงิน
แดง
หนึ่ง สอง ช้ำ เปียกตัวเอง ตึง
ไม่
เว้ย สองจำ เว้ย น่ะ ทำดีๆดิลูก ทำดีๆ อู้มใส่เสือว่าเสืออยู่ไหน เสืออยู่ไหน โล โลอยู่ไหนวะ โล โลมันอิ่มแล้ว มันไม่มาแล้ว อ่ะ มอมมาแล้ว คว้างใส่มอมเร็ว คว้างใส่มอม อ่ะ เร็ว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  เอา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 